ตัวอย่างถัดไปเนี่ยนะครับ จะนำเสนอการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนฟิโบนัชชีนะครับ ซึ่งจะมีนิยามแบบนี้นะ แต่จะหาฟิโบนัชชี fn นะครับ ก็ให้ไปหา fn ลบ1บวก fn ลบ2นะครับ แล้วก็นำมารวมกันนะครับ จะใช้นิยามแบบนี้ก็เมื่อ n มากกว่าเท่ากับ2นะครับ กรณี f0 นะจะได้ค่า0และ f1 จะได้ค่า1การคำนวณหาจำนวนฟิโบนัชชีนะครับ ถ้าเขียนแบบ recursive นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นครับว่ามันจะเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับเขาเรียกว่าการซ้อนเหลื่อมกันของปัญหาย่อยนะครับ นั่นจะแสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาย่อยๆเนี่ยนะครับ ที่ซ้ำๆกันนะครับ แล้วก็ซ้ำๆกันเป็นจำนวนมากนะฮะลักษณะของปัญหาเช่นนี้เนี่ยนะครับ เมื่อนำมาเขียนด้วยโปรแกรมแบบ recursive เนี่ยนะครับ จะทำงานช้าครับนะฮะก็ขอให้ เป็นข้อเตือนใจนะครับ ว่าถ้าเราจะเลือกโปรแกรม เราจะเลือกวิธีเขียนแบบเรียกซ้ำแบบ recursive เนี่ยนะครับ ก็ต้องระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นในรายละเอียดที่จะนำเสนอต่อไปนี้ครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อ ความจริงเราจะมาเขียน method นะเพื่อหา จำนวนหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าจำนวนฟิโบนัชชีนะ โดย ครั้งแรกเราจะเขียนเป็น method ที่ทำงานโดยใช้วงวนนะครับ แล้วเราจะเขียนอีกแบบนึงนะครับ โดยใช้ method แบบ recursive นะที่เรียกตัวเองเรียกซ้ำ นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูก่อนครับว่า Fibonacci number เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ความจริงก็คงอาจจะเคยเรียนในระดับมัธยมมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ขอทวนเล็กน้อยครับว่าจำนวน Fibonacci เนี่ยนะถ้าเราวาดลำดับของเขาออกมาเนี่ยนะก็จะเป็นลำดับนี้ครับ 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูดีก็จะพบว่า ฟิโบนัชชีตัวใดเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับผลรวมของ 2 ตัวก่อนหน้า เห็นไหมครับนะบวกกันนี้ได้55นะครับ หรือตัวนี้ 21 21 ก็เท่ากับ 8 บวกกับ 13 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้คร่าวๆนะครับว่า fn ก็ย่อมเท่ากับ fn ลบ1นะบวกกับ f n ลบ2นะครับ คือ f5 ก็ย่อมเท่ากับ f3 บวกกับ f4 ใช่ไหมครับ นั่นก็อันนี้เราใช้ได้เฉพาะเมื่อ n มากกว่าเท่ากับ2นะครับ โดยที่มีกรณีพิเศษก็คือถ้า f0 เนื่องจากไม่มีตัวก่อนหน้าคือ f ลบ1นะกับ f ลบ2นะครับ เรากำหนดให้เลยนะว่า f0 เท่ากับ0แล้วก็ f1 เท่ากับ1นะซึ่งคือ 2 ตัวนี้ครับ f0 นะแล้วก็ f1 นะครับ เอาละครับ เราจะมาเขียนโปรแกรมนะเพื่อภายในจะมี method ในการคำนวณค่า Fibonacci number ที่ว่านี้นะครับ ก็ขอเขียนเป็น ชื่อคลาสนะตั้งชื่อว่า Fibonacci นะครับ ในนี้เดี๋ยวเราจะลองเรียกดูเล่นๆนะครับ method นี้ให้ชื่อว่า f ก็แล้วกันนะฮะ f10 นะเดี๋ยวจะลองเรียก x10 ดูนะครับ เอาล่ะก็มาเขียน method Fibonacci number ในนี่เขาจะคืนจำนวนเต็มนะ แล้วก็จะรับค่า n เข้ามานะครับ ในนี้เนี่ยขั้นแรกเนี่ยนะครับ เราจะเขียนโดยใช้เทคนิคค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆหาตั้งแต่ตัวแรกๆไล่ไปเรื่อยๆนะ เงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เริ่มมาปั๊บเนี่ยนะครับเราก็ทดสอบก่อนครับว่า n มันเท่ากับกรณีเล็กๆก็เปล่านะครับ ถ้า n เท่ากับ0เรา return 0ไป นะถ้า n เท่ากับ1นะครับเราก็ return 1ไป นะครับ แต่ถ้าเกินแล้วเราก็จะเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยนะโดยเราจะมีตัวแปร2ตัว นะครับตอนแรกนะครับตัวแปร2ตัวนี้ก็จะชี้2ตัวนี้ นะแล้วก็จะคำนวณตัวต่อไปคำนวณได้เลข1ปั๊บ คำนวณได้เลข1ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่า2ตัวแปรนั้นให้เป็นอันนี้ นะจากนั้นต่อไปก็คำนวณเลข2นะ แล้วก็เก็บเอาไว้2ตัวนี้ นะเก็บ2ตัวแปรนั้นนะฮะเก็บ2ค่านี้ เพื่อคำนวณค่าต่อไปแล้วก็จะไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอตำแหน่งที่เราต้องการคือตำแหน่ง n ที่ว่า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมี loop ครับ นะเนื่องจาก n ของเราเนี่ยกรณี0กับกรณี1นี่ได้ถูกจัดการไปละ งั้นตอนนี้เราจะจัดการกรณีเริ่มตั้งแต่2เป็นต้นไปนะครับขอกำหนดให้เป็นตัวแปร k ก็แล้วกันนะ k ก็จะไล่ตั้งแต่2ไปเรื่อยๆถึง n นะ k เริ่มทีละตำแหน่ง นะครับเราจะมี2ตัวแปร นะ2ตัวแปรนะครับเพื่อที่จะ2ตัวแปรเพื่อที่จะคำนวณตัวแปรปัจจุบันที่เราต้องการอย่างตอนนี้เราจะสนใจตัวแปรที่อยู่ตำแหน่ง k นะครับตำแหน่ง k แล้วเริ่มต้นคือตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มี2ตัวแปรที่เก็บ2ค่านี้เอาไว้ นะขอให้ตั้งชื่อว่าเป็นตัวแปร fk2 แล้วกันนะครับก็เริ่มต้นที่ค่า0นะแล้วก็ fk1 นะเริ่มต้นที่ค่า1นะครับแล้วก็มีตัวแปรปัจจุบันคือ fk นะที่เราจะคำนวณ เนี่ยถ้าเข้าวงวนปั๊บเราก็เริ่มเลย fk ก็เท่ากับ fk1 บวกกับ fk2 นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะก็คือ2ตัวนี้ นะครับ fk0 คือตัวนี้ fk2 คือตัวนี้ fk1 คือตัวนี้นะครับแล้วคำนวณค่า fk ก็ได้เป็นค่า1นะครับพอเราคำนวณเสร็จปั๊บเราก็รอรอบต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำอย่างนี้ฮะทำให้ fk2 มันเป็นตัวนี้ fk2 คือค่าของ fk1 ในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ fk1 ก็เท่ากับ fk ที่เพิ่งหาได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ fk2 เท่ากับ fk1 นะครับแล้วก็ fk1 เท่ากับ fk ที่เพิ่งคำนวณ พอมันวนกลับขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะได้2ค่านี้ก็คำนวณค่า2นะวนอีกรอบนึง ค่า fk1 กับ fk2 ก็เป็น2ค่านี้แล้วคำนวณค่านี้ก็จะถัดงี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง k เท่ากับ n รอบสุดท้ายก็คำนวณออกมาปั๊บก็ได้ค่า fk ตามที่ต้องการเราก็คืนกลับไป ให้ผู้เรียก นะก็จบ นะครับก็ลองสั่งทำงานดูครับ ว่าจะพิมพ์ F10 ได้ไหม ตรงนี้เขาบอกว่า FK อาจไม่ถูกตั้งค่าเริ่มต้นเลยนะเรามองขึ้นไปข้างบนนะครับปุ๊บเนี่ยนะฮะ FK คือเขาไม่มั่นใจครับตัว compiler เนี่ยนะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเข้ามาใน for loop หรือเปล่า อาจจะไม่เข้าก็ได้ ในกรณีที่ไม่เข้าเนี่ย FK ก็ไม่ทราบว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับซึ่งในที่นี้เรารู้ว่ามันเข้าอะนะฮะแต่ว่าเนื่องจากเขาไม่รู้เนี่ยเขาเลยฟ้อง นะครับ ตรงนี้เราก็เขียนว่าเท่ากับ1ก็แล้วกันนะก็คือตอนที่ อันนี้คือว่าไปแล้วนี่คือค่าของ f0 ใช่ไหมครับคือค่านี้นะอันนี้คือค่าของ f1 นะอันนี้ก็คือค่าของ f2 นะครับเพราะฉะนั้นรอบแรกเนี่ยถ้าสมมติ n เท่ากับ2นะครับ n เท่ากับ2นะ n เท่ากับ2เนี่ยมันก็แปลว่าอะไรฮะก็จะเข้ามาคำนวณจริงไหมครับนะคำนวณก็คือเอา0บวก1แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ในที่สุดก็เลิกออกไป นะครับ เนี่ยลองสั่งทำงานนะครับ F10 จะได้ค่า 55 หรือเปล่านะได้55นะก็ถูกต้อง ก็จะเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเขียนโปรแกรมด้วยวงวนแบบนี้เนี่ยนะ อธิบายนานเหมือนกันนะครับ นะแล้วก็ ค่อยๆสร้าง มีการเก็บตัวแปร2ค่านะครับเพื่อคำนวณค่าถัดไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงค่าที่ต้องการ ทีนี้มันมีแนวคิดในการเขียนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งครับที่เรียกว่าเขียนแบบวงวนเขียนแบบ recursive นะครับคือเขียนแบบเรียกซ้ำตัวเองนะแนวคิดแบบนี้เนี่ย ลักษณะการเขียนเนี่ยนะครับก็จะ ในกรณีอย่างตัวอย่างฟิโบนัชชีเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่าจะเขียนตรงๆไปเลยนะครับเขียนตรงกับนิยามของตัวจำนวนฟิโบนัชชีเลยนะครับ นะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูครับผมขอ เขียนเป็น method เพิ่มตรงนี้เลยนะครับ นะชื่อ f นะแต่ Java ไม่อนุญาตให้เราเขียนชื่อซ้ำกันแบบนี้นะครับนะอันนี้ชื่อซ้ำกันแต่ว่าแล้วพารามิเตอร์ข้างในก็ซ้ำกันด้วยนะครับอย่างนี้เขาไม่อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นขอตั้งอันนี้เป็นชื่ออื่นก็แล้วกันนะครับเป็น ff เอาไว้นะครับแล้วเขียนใหม่ อันนี้เวลาเขียนเนี่ยนะครับเราเขียนตรงไปตรงมาแล้วเราเขียนอย่างนี้เลยครับก็อยากจะรู้ fn ใช่ไหมผมก็หา fn บวก1 fn ลบ1บวกกับ fn ลบ2ก็จบ นะเพราะนิยามเขาเขียนไว้อย่างนี้นี่ครับนะนิยามของ Fibonacci number บอกว่า fn เท่ากับ fn ลบ1บวก fn ลบ2นะตอนนี้ถ้าเราอยากจะรู้ค่า fn ใช่ไหมครับอยากจะรู้ f10 เราก็ไปหา f9 สิครับแล้วก็ไปหา f8 ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาอยากจะรู้ f9 เราก็ไปหา f8 กับ f7 นะครับระบบก็จะหาให้เองอะครับ นะเพียงแต่ว่า ไอ้คำพูดคำนี้เนี่ยนะว่า fn เท่ากับ fn ลบ1บวกกับ fn ลบ2เนี่ยนะครับ มันใช้ได้เฉพาะเมื่อ n มากกว่าเท่ากับ2นะถ้าเป็นกรณีพิเศษนะครับคือกรณีที่มันไม่มีตัวก่อนหน้าแล้วอย่างเช่น f1 f1 ไม่มีตัวก่อนถึงไม่มีตัวก่อนหน้าคือ f0 นะครับแต่ไม่มีตัวก่อนหน้าคือ f ลบ1นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป็นกรณีพิเศษขึ้นมาก็คือ f0 เท่ากับ0 f1 เท่ากับ1นะนั่นก็หมายความว่าเราเขียนกรณีพิเศษเนี่ยนะครับเช่นแบบนี้นะไว้ข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นมีการเรียก f 0แล้วก็เราก็คืน0เรียก f 1เราคืน1แต่ถ้าเรียก f 2เป็นต้นไปเนี่ยเราจะลงไปเรียก fn ลบ1กับ fn ลบ2จะเขียนตรงไปตรงมาเลยกับนิยามนะครับซึ่งระบบ Java ก็ยอมครับให้เรียกตัวเองนะเพราะว่าตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยที่เราเขียนอยู่ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้คือตัวแปรที่เรียกว่าพารามิเตอร์เนี่ยนะครับการเรียกแต่ละครั้งเนี่ยตัวระบบจะสร้างที่เก็บพารามิเตอร์คนละที่กันครับนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไล่โปรแกรมก็จะเห็นนะฮะก็ลอง run ดูก่อนครับว่า F10 เนี่ยได้5 55 หรือเปล่า ก็ได้ 55 เหมือนกันนะงวดนี้ 10 นี้เรียกที่นี่นะครับเราจะลองมา debug โปรแกรมดูนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนชื่อคำว่า Fibonacci นะครับเป็น Fib เฉยๆนะครับเพราะว่าถ้าชื่อสั้นๆเดี๋ยวจะเห็นได้เต็มหน้าจอมากกว่านะครับขอ rename นะ rename ตรงนี้เป็น Fib นะครับโอเคนะตรงนี้เป็น Fib แล้วเราก็มาเปลี่ยนที่นี่นะครับเป็น Fib ด้วยเอาละครับตอนนี้ขอเริ่ม debug และขอทำที่ F4 นะครับโอเคครับตรงนี้มันจะแบ่งเป็น3บริเวณใช่ไหมครับตรงนี้เป็นตัวแปรนะตรงนี้ที่ยังไม่เคยนำเสนอมาก่อนเลยนะครับตอนนี้จะค่อยๆดูนะครับตรงนี้เนื่องจากเราไม่สนใจอะไรนะครับขอเลื่อนตรงนี้มาก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าระบบเนี่ยถูกเรียกนะครับนะตอนนี้นะครับ ระบบหยุดอยู่ที่คำสั่งที่6นะคำสั่งที่6นะครับตอนนี้ผม step into เข้าไปนะครับนะมันก็จะมาเรียก F4 นะครับปึ๊บนะครับเขาจะเรียก F4 ปึ๊บนะตรงนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยระบบตอนนี้ทำมาถึงคำสั่งที่มาถึง method f ละนะอยู่ใน class fib นะครับอยู่ที่บรรทัด9เห็นไหมครับบรรทัด9นะครับตอนนี้ n มีค่า4นะ n มีค่า4นะครับคือตอนนี้เกิดตัวแปรตัวหนึ่งชื่อ n นะคือตัวนี้ครับพารามิเตอร์ตัวนี้นะมีค่า4นะเราลองทำต่อไปนะครับ n 4นี่ไม่เท่ากับ0แน่นอนนะฮะ4ไม่เท่ากับ1ก็ลงมาตรงนี้เอาเรามาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับจะพบว่าตรงเนี้ยมันจะมีให้เรียก2ที่ใช่ไหมครับนะระบบก็จะเรียกตัวซ้ายก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเรียก f แล้วส่งค่า3ลงไปนะส่งค่า3ส่งค่า3ก็คือมันจะปุ๊บมาที่นี่ค่า3ก็ฟืดมาที่นี่นะครับ n แต่เป็น n คนละตัวนะครับ n คนละตัวกับ n ปัจจุบันนะให้สังเกต n ตอนนี้เนี่ยมีค่า4นะครับ n ตอนนี้มีค่า4นะผมกดนะครับปึ๊บมันจะมานี่ละปึ๊บตอนนี้ n มีค่า3แล้วนะครับแต่เป็นการเรียก method อีกครั้งหนึ่ง นะถัดจากเมื่อกี้นี้ นะครับอันนี้เมื่อกี้บอกว่าเนี่ยเป็นการเรียก method ที่บรรทัดที่11นะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะกลับมาที่บรรทัดที่11นะตอน return เนี่ยครับจะกลับมาที่บรรทัดที่11นะครับแต่ตรงนี้บอกว่าตอนนี้ทำงานที่บรรทัด9นะซึ่งการเรียก method ตรงเนี้ยชุดนี้เนี่ยนะ f เนี่ยนะครับ n เป็น3นะแต่การเรียก method f ข้างบนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ n เป็น4นะเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นี้นะครับ เอาละครับเราสั่งทำงานต่อ นะ n ตอนนี้ก็ไม่ใช่0ไม่ใช่1อีกนะครับถ้าเรากดตรงนี้เขาจะเรียกตัวนี้อีกครับเรียกตัวนี้อีกนะยังไม่เรียกตัวหลังนะครับจนกว่าตัวนี้จะทำเสร็จนะฮะตอนนี้เนื่องจาก n เป็น3ใช่ไหมก็จะเรียก f2 กดแล้วครับปึ๊บเห็นไหม ตรงนี้จะบอกว่าเนี่ยมีการเรียกซ้อนกัน3ครั้งแล้วนะครับแต่ซ้อนกัน3ครั้งเนี่ย ค่า n ของเดิมๆเนี่ยจึงไม่หายนะครับตอนนี้ n ข้างบนเนี่ยเป็น4ใช่ไหมครับ n ตรงนี้เป็น3 n ตอนนี้เนี่ยที่การเรียกครั้งล่าสุดตรงนี้นะครับ n เป็น2นะครับ2ก็ไม่เท่ากับ0 2ก็ไม่เท่ากับ1ก็เรียกต่อนะครับ f เรียกต่ออีกครั้งนะครับฮึบนะตอนนี้มี4ครั้งเรียกซ้อนกันละแต่งวดนี้ n เป็น1นะครับ เป็น n คนละที่กันนะครับนะกลไกของการทำงานของ method ใน Java เนี่ยคือถ้า method ถูกเรียก ตัวแปรภายใน method นั้นนะครับรวมทั้งพารามิเตอร์ด้วยนะครับก็จะเกิด นะครับและเดี๋ยวเราจะเห็นอย่างนะครับว่าถ้า method มันเลิกนะ ตัวแปรที่เกาะกับไอ้ method นั้นเนี่ยนะครับเฉพาะการเรียกครั้งนั้นเนี่ยก็จะหายไปนะครับดูนะตอนนี้ n เท่ากับ1ใช่ไหมครับซึ่ง1ก็ไม่เท่ากับ0นะครับก็ลงมานี่เดี๋ยวตอนนี้เท่ากับ1นะครับ n เท่ากับ1ตรงนี้เดี๋ยวก็จะคืน1นะฮะการคืนคือการเลิก method ที่ถูกเรียกคือเลิกชุดนี้นะครับ ชุดที่5ชุดนี้ เลิกพอเลิกปั๊บก็จะกลับมาชุด4นะครับแล้ว n ของชุด4ก็จะถูกเอามาใช้งาน นะแต่ n ของตอนนี้ n เป็น1เพราะ n ของการเรียก method นี้มันเป็น1นะครับพอเรากดครั้งผมกดแล้วนะครับถ้ากดปั๊บจะ return 1ปึ๊บเห็นไหมก็เมื่อกี้นี้การเรียกครั้งที่5ก็หายไปละ กลับมาสู่การเรียกครั้งที่4ซ้อนที่มันซ้อนกันไปเนี่ยนะครับก็จะได้ค่า2เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะ n เป็น2ใช่ไหมครับ f 1ตรงเนี้ย f 1ตรงเนี้ยได้ค่าเท่ากับเมื่อกี้เนี่ยที่เขาคืนมาคือค่า1นะครับถ้าตรงนี้ผมกดต่อ นะก็จะเป็นการเรียกค่านี้ นะเพราะตรงนี้เรียกเสร็จแล้วได้ค่าคืนกลับมาแล้วนะครับนะกดอีกครั้งก็จะได้ค่านี้ นะซึ่งตรงนี้ n ตอนนี้เป็น2ใช่ไหมครับ n ลบ2ก็เป็น0นะกดนะครับปึ๊บเห็นไหมมีการเรียกซ้ำอีกแล้วครั้งที่เป็นการซ้อนครั้งที่5เนี่ยนะครับ นะแล้ว n มีค่า0นะเพราะฉะนั้นถ้าเรากดเพิ่งจะ return กลับมาครั้งที่4อย่างเก่าซึ่ง n มีค่า2แต่ return ครั้งเมื่อกี้ครั้งแรกตรงนี้มีค่า1ใช่ไหมครับตรงนี้มีค่า0ซึ่งเพิ่ง return กลับมาเพราะฉะนั้น1บวก0นะฮะก็เท่ากับ1ถ้าเรากดปั๊บเนี่ยนะครับก็จะ return 1กลับไปนะ method ชุดนี้ก็หายไปนะคืนกลับมา method ที่3นะครับกดนะครับ ปึ๊บคืนกลับมาละปึ๊บคืนกลับมาที่3ละซึ่งตอนนั้น n มีค่า3นะแล้วคืนกลับมาตรงนี้ครับที่เราเพิ่งเรียก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่า1นะครับมีค่า1 หลังจากนั้นก็ถ้าเรากดต่อนะครับ ก็จะไม่เรียกชุดนี้ นะการเรียกก็จะซ้อนๆเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับซ้อนไปซ้อนมาอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับสมมติตอนนี้นะครับ n เท่ากับ3ใช่ไหมครับเรียกชุดนี้ก็จะได้ f1 นะ f1 เห็นไหม f1 นะซึ่ง n ก็ไม่เท่ากับ0 n เท่ากับ1ก็คืนเลยคืนปั๊บปุ๊บก็กลับมาที่นี่เลยตรงนี้เป็นเลข1ตรงนี้ก็เป็นเลข1นะบวกกันก็มีค่า2นะเพราะฉะนั้นการกดครั้งนี้ก็จะคืนกลับไปที่ ชุดบนนี้นะครับ นะมีค่า2ตรงนี้มีค่า2ครับเพราะฉะนั้น f3 นะตรงนี้ n เท่ากับ4ใช่ไหมครับ ตรงนี้ n ลบ1ก็คือ3 f3 มีค่า2มีค่า2นะงวดนี้ถ้ากด step into จะมาที่นี่แล้วครับ นะก็จะไปเรียก f 4ลบ2คือ f 2นะกดต่อไปนะครับ นะอะไรนะ n เป็น2นะครับ n เป็น2ก็จะต้องเรียกต่อครับเพราะไม่ใช่0ไม่ใช่1เห็นไหมก็ไปเรียก f 1นะเพราะ n ลบ1คือ f 1นะครับ f 1ก็ลงไปต่อ0 1อันหนึ่งก็คือ1กลับมางวดนี้ก็เรียกอันนี้ต่อ นะครับคือ f ตรงนี้ n เป็น2ใช่ไหมครับก็ f n 2ลบ2 f 0ปุ๊บ n เป็น0คืนกลับมานะครับตรงนี้เป็นเลข1นะที่คืนกลับมาแล้วตรงนี้0ที่เพิ่งคืนกลับมา1บวก0ได้1 return กลับไป ปึ๊บนะฮะกลับมาชุด2ตรงนี้คือตัวนี้ฮะที่เมื่อกี้คืน นะครับ ซึ่งคือเลข1กลับมานะตรงนี้เมื่อกี้เรารอบแรกเราคือเลข2กลับมา2บวก1นะครับก็จะคืนปุ๊บคืนมาข้างบนสุดนะได้ค่า3นะครับพร้อมที่จะแสดงออกทางจอภาพได้ค่า3นะครับ พอถึงตรงนี้ปั๊บกดอีกครั้งหนึ่งก็กลับคืนระบบไปจบ นะ จุดใหญ่ของการเรียก method ที่มันเรียกซ้ำๆตัวเองได้ก็เพราะว่าตัวแปรภายในนะครับรวมทั้งพารามิเตอร์เนี่ยนะครับเป็นคนละชุดกันกับตัวแปรก่อนหน้านี้ที่ถูกเรียกนะครับเรียกครั้งหนึ่งตัวแปรก็จะเกิดขึ้นมา1ชุดชุดใหม่เรียกครั้งหนึ่งตัวแปรก็เกิดมาชุดใหม่นะครับพอ method นั้นคืนตัวแปรชุดดังกล่าวที่ใช้อยู่ ก็หายไปแล้วกลับไปใช้ตัวแปรชุดก่อนหน้านี้ นะเพราะชุดของตัวแปรจะซ้อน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 กันครับเวลาคืนก็เอาออกทีละตัวทีละชุดทีละชุด การทำงานแบบ recursive เนี่ยอาจจะซับซ้อนหน่อยหนึ่งนะครับ แต่สำหรับหลายๆปัญหาเนี่ยนะครับจะสามารถแก้ได้ตรงไปตรงมากับนิยาม นะคือ แนวคิดก็คืออยาก จะ แก้ปัญหาใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ อยากจะแก้ปัญหาอยากจะรู้ fn นะครับก็อย่าเพิ่งหา fn นะให้ไปหา fn ลบ1นะซึ่งในที่นี้เนี่ย n ลบ1น่าจะมีความยากน้อยกว่า n นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาใหญ่ ด้วยการแก้ปัญหาย่อยๆนะแล้ววิธีการแก้ปัญหาย่อยๆเนี่ยก็คือการเรียกซ้ำตัวเองครับแล้วย่อยตรงนี้เนี่ยนะในที่สุดก็จะไปย่อยต่อไปเรื่อยๆจนย่อยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ไม่ต้องเรียกต่อแล้ว นะครับเพราะเป็นกรณีพิเศษกรณีเล็กๆได้คำตอบคืนกลับไปเลย นะครับพอได้คำตอบคืนไปปั๊บเนี่ยนิยามของ Fibonacci number บอกว่า เราคำตอบของคำปัญหาย่อยๆ2อันเนี่ยนะครับมารวมกันในที่นี้ใช้บวกรวมแล้วก็ได้คำตอบของปัญหาที่ใหญ่กว่า แนวคิดการแก้ไขปัญหาแบบลักษณะของการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยแบบนี้นะครับแล้วไปแก้ปัญหาย่อยเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่หลากหลายปัญหาเลยนะครับเยอะมาก นะการเขียน recursive โปรแกรมเพื่อรองรับการแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยก็จะสะดวกครับ นะจะสะดวกมากเลยนะครับ แต่ก็มีข้อต้องระวังเล็กน้อยนะครับความจริงก็ระวังเยอะเหมือนกันนะครับก็คือ ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยหาก การแก้ปัญหาย่อยๆเนี่ยนะครับแล้วปัญหาย่อยๆมันแก้ซ้ำๆกันเนี่ยนะครับจะ ช้าถ้าปัญหาย่อยมันซ้ำๆกันนะครับจะช้า เพื่อเห็นลักษณะของการแก้ปัญหาย่อยที่ซ้ำๆกันเนี่ยนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนจาก F3 นะเป็น F6 ก็แล้วกันนะครับแล้วใช้ แล้วบอกระบบนะครับว่าเดี๋ยวให้ช่วย สนใจที่ method นี้หน่อยนะครับ method f นะครับสนใจที่ method นี้นะครับแล้วขณะที่สั่งทำงานไปเนี่ยนะครับให้เขาวาดรูปต้นไม้นะวาดรูปอะไรบางอย่างนะครับที่แทนการเรียก method ซ้ำๆนะครับซึ่งอันนี้เป็น ลักษณะหนึ่งของ JLab ที่ให้บริการนะครับถูกไหมผม run วันนี้ไม่ได้ run นี่นะครับเป็น run draw call tree เดี๋ยวจะเห็นครับว่ามันคืออะไรนะครับ ผมกดนะครับเพิ่ม นะเดี๋ยวจะเห็นไหมลำดับการเรียก นะครับอย่างนี้หมายความว่า F6 ใช่ไหมครับ F6 เนี่ยนะที่เราเรียกเนี่ยครับที่เราสั่งเรียกเนี่ยนะครับที่ system.main เนี่ยนะครับมันก็จะไปเรียก F5 เห็นไหม F5 ก็ไปเรียก F4 F4 ไปเรียก F3 นะครับ F3 ไปเรียก F2 F2 เรียก F1 F1 เสร็จปั๊บมาเรียก F0 จริงไหมฮะเพราะอยากจะรู้ F2 ต้องรู้ F1 กับ F0 พอนี้คืนกลับมาปั๊บเนี่ยนะครับ F3 ก็ต้องไปเรียก F1 ต่อ นะคืนกลับมาปั๊บก็ F4 ก็ไปเรียก F2 นะเพราะว่ามันเรียก F3 เสร็จแล้ว นะก็มาเรียก F2 F2 ก็เรียก F1 กับ F0 คืนกลับไปนะ F5 เรียก F4 เรียบร้อยนะครับก็ต้องเรียก F3 X3 เรียก X2 กับ F1 แบบนี้นะครับคืนกลับไปนะครับ F5 ก็ต้องเรียก F4 ดูจากรูปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่นะครับจะเห็นว่าเวลาเขาเรียกเขาจะเรียกปุ๊บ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 ตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มาเรียกอันนี้แล้วก็มาเรียกอันนี้แล้วขึ้นมานี่แล้วก็มาเรียก2อันนี้แล้วค่อยขึ้นมาเรียกมาเรียก2อันนี้นะฮะเดี๋ยวลองทำให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับอันนี้ค่อยๆดูอีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับนะนี่คือลำดับการเรียกมันจะค่อยแสดงให้ดูแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเราดูอย่างนี้นะครับดูนะครับไอ้นี่ F4 นะฮะกว่าจะคำนวณ F4 ได้ต้องเรียก F3 กับ F2 เรียก F3 ได้ต้องเรียก F2 กับ F1 นะครับดูนะอันนี้ทำมาตั้งนานนะครับเยอะแยะเลยนะฮะ เล่นต้องมาทำซ้ำตรงนี้อีกครับเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยอะ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเห็นไหมครับ นอกจากนี้ถ้าเราดู F3 นะครับตรงนี้ก็ทำรอบนึงนี่ก็ทำและนี่ก็ยังทำอีก อันนี้เป็น ข้อด้อยนะครับของการใช้ recursive โปรแกรมถ้าปัญหา ย่อยๆ ที่เราเรียก ให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยเนี่ยนะครับ ที่เราเรียก method เนี่ยนะครับมันดันแตกย่อยออกเป็นปัญหาย่อยที่ซ้ำกัน ระหว่างการแตกย่อย นะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้นะ ก็จะทำให้การทำงานช้า นะครับบางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันช้าตรงไหนนะเมื่อกี้กดปั๊บก็เสร็จเลยนี่ครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับ ลองดูนะครับว่าช้าหรือเปล่านะผมขอ เปลี่ยน f ผมขอไปเรียก ff ก่อนนะครับ ff นะขอเรียก Fibonacci number สักตัว ขอเรียกสักตัวที่30นะครับผมขอเรียกกรณีของ ff ก่อนนะครับ ff นะแบบนี้นะครับแบบใช้วงวนเนี่ยนะครับลองเรียกดูนะครับ ff นะครับอ๋อนะขอเรียก2ครั้งเลยแล้วกันนะครับไม่ให้เขาเปรียบแล้วเดี๋ยวเราก็เห็นเวลาเองแหละ นะเรียก f ทีแล้วก็เรียก f ทีหนึ่งนะครับนะรันนะครับ ปึ๊บ เร็วพร้อมกันนะครับปึ๊บปึ๊บไม่น่ามีปัญหาอะไรนะโอเคมาใหม่นะครับขอสัก40แล้วกันงวดนี้40นะครับ รัน ปึ๊บนี่รู้แล้วนะครับรู้คำตอบแล้วอันนี้ช้า เห็นไหมฮะ ปึ๊บกว่าจะรู้คำตอบเห็นไหม กว่า f จะรู้คำตอบนี่ช้ามากนะตัวแรกนี่ปึ๊บเสร็จเลยนะครับ นะเพื่อให้เห็นอีกครั้งนะครับ เห็นไหมกดปั๊บได้ปุ๊บเลย นะแต่นี่ช้านะลองสลับลำดับดูนะครับไว้ข้างล่างก็ได้อ่ะ นะดูนะถ้ากดอันบนเนี่ยกดปั๊บนี่ compile อยู่นะครับ เริ่มทำงาน ช้าอุ๊บนะฮะพออันนี้โผล่ปั๊บพอเลือก FF ปั๊บปุ๊บเสร็จเลย นะครับ เอาใหม่นะครับ อันนี้ขึ้นมาข้างบนใหม่นะแต่นี่ผมขอสัก42อ่ะ42กดนะครับ เริ่มทำงานนี่เสร็จเลยนะครับ F กดปั๊บเสร็จเลยนะครับแต่ F โอ้โหดูดิฮะ นะฮะนานมากเลยนะครับเพราะมันมีการเรียกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกครับนะแก้ปัญหาแล้วแก้ปัญหาในกรณีของซึ่งอันนี้จะไม่เกิดกับกรณีของวงวนที่เราเขียนตรงนี้นะครับ นะเพราะตรงนี้สังเกตว่าถ้าเราเรียก42เนี่ยนะครับเขาก็จะวนอยู่ตรงนี้นะ40รอบนั่นเอง41รอบ นะครับตั้งแต่0ไปเรื่อยๆ0 1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆถึง41 42แล้วก็หมด เร็วกว่ามโหฬารนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบ recursive นี่ก็จะมีท่านะครับท่าปัญหาย่อยที่เราเรียก มันเกิดซ้ำซ้อนกันนะครับจะมีความช้าตรงนี้นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆ recursive โปรแกรมเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเช่นนี้นะครับ